อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาดูรีวิว อ่าเครื่อง iBRAVEBOX V เก้า Finder นะฮะ มีเพื่อนช่างซื้อมากันเยอะมากแล้วก็ใช้กันไม่เป็น ก็ส่งมาให้ผมอัปเกรด คือเครื่องรุ่นนี้มันค่อนข้างถูกพันนิดๆเอง แต่ว่าโปรแกรมที่เขาลงมาเนี่ยมันเป็นของ ต่างประเทศ นะฮะ ช่องไหนที่เข้ารหัสก็จะไม่มีภาพ จะมีภาพเฉพาะช่องที่ไม่เข้ารหัส ทีวีไทยนะฮะ แต่ทีวีเมืองนอกส่วนใหญ่ก็จะดูได้มีภาพ นะฮะ ตอนนี้ด้านข้างมันก็จะมีปุ่ม เอ วี in เอ วี out เอช ดี เอ็ม ไอ out นะฮะ นะฮะ อันนี้ผมลองต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ out เข้าทีวีจอใหญ่ เพื่อเวลารีวิวจะเห็นชัดๆนะฮะ อ่า ก็เปิดตัวนี้ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะขึ้นโลโก้ iBRAVEBOX นะฮะ ตอนนี้ผมทำโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นของพัฒนา ก็ลงดาวเทียมไว้ให้ ยี่สิบ ดาว อ่า เวลาเพื่อนช่างจะ ส่งมาให้ผมอัปเกรด ผมก็จะได้ อัพให้มันใช้ง่ายง่ายๆหน่อย ไม่งั้นเอาไปใช้กันไม่เป็น นะฮะ ตัวนี้เนี่ย body มันจะคล้ายๆของ iBRAVEBOX V แปด Finder นะฮะ เหมือนกันเลยรูปทรง แต่ว่าโปรแกรมนี้คนละแบบเลยนะฮะ การใช้ก็ต่างกัน เมนูก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะฮะ มีสี่ Pop up อ่า Pop up install ตัวนี้ไม่มีภาษาไทยนะฮะ มีแต่ภาษาอังกฤษ ถ้า วี แปด เนี่ยจะมีภาษาไทยนะฮะ install อ่า ถ้าเราเข้าไปดู อ่า อันนี้เป็น channel เดี๋ยวเดี๋ยวผมผิด อ่า install ก็เป็นอันนู้น อ่า เวลาเราจะเซตดาวเทียมต่างๆเนี่ย เราต้องเข้าไป install นะฮะ แล้วก็จะเพิ่มดาวเทียมอะไรเนี่ยเขาก็มีบอกไว้ ถ้าใครทำเป็นก็ทำ ถ้าส่วนใหญ่จะทำกันไม่เป็นอ่ะ ก็ต้องส่งมานะฮะ ก็เราจะตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ไทคม C band ไทคม เค ยู อ่า Universal ไทคมหก ไทคมแปด Extreme เค ยู Extreme เอ เอ แซด ห้า อะไรนี่เราลงมาให้หมดเลย ถ้าทำไม่เป็นก็เนี่ยเราลงโปรแกรมทั้งพารามิเตอร์ ทั้งความถี่ ทั้งค่า โอ ที เอ อะไรไว้ให้เรียบร้อย อ่า ยี่สิบ ดาวเทียม เห็นไหมฮะ จะใช้งานได้ง่ายๆเลย นะฮะ อ่า นี่ผมออกก่อนเนาะ อ่า เวลาเลือกดาวเทียมของตัวนี้นะฮะ จะกดคำว่าโอเคทีหนึ่ง เขาก็จะขึ้นชื่อดาวเทียมมาแล้วก็ชื่อช่อง กดปุ่ม favorite เนี่ย เอฟ เอ วี ตัวนี้นะฮะ ปุ๊บ อ่า เขาจะโชว์ชื่อดาวเทียมให้เราเห็น นะ เวลาใช้งาน อ่า นะฮะ ก็จะโชว์ชื่อขึ้นมา เราจะเอา เราจะติดจานดาวไหน เราก็เลือกไปที่ดาวนั้น นะฮะ ผมลงไว้ให้ ยี่สิบ ดาวแล้วกันเนาะ เอาไปใช้กันง่ายๆ มีความถี่ มีค่า โอ ที เอ อะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยเลย อ่า สมมุติเรา เราจะติด อ่า จานดำไทยคมหก เราก็เลื่อนเข้าไปเลย กดโอเค อ่า ก็จะมีช่องขึ้นมานะฮะ สมมุติ อ่า สารดี อ่า ผมก็กดเข้าไป อ่า สารดีนี่ไม่เข้ารหัสก็จะมีภาพ แล้วก็กด info ดูได้เลยนะฮะ info อ่า ก็จะโชว์แถบสีขึ้นมา เราก็ปรับให้แถบสีเยอะที่สุด อ่า ถ้าเป็นโปรแกรมของพัฒนานะจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าโปรแกรมที่ท่านซื้อมาจากต่างประเทศมันจะไม่แบบนี้นะ ก็จะใช้กันยากหน่อย อ่า ตรงไหน เอ่อ จะเป็นค่า โอ ที เอ ผมก็จะเขียนไว้ให้เลย โอ ที เอ ของค่ายติ๊ก อ่า ค่ายติ๊กก็เป็นพวก Idea Z ไทย Z นะฮะ โอ ที เอ ของค่าย Infogami เราก็ลงมาให้เรียบร้อยเลย นะฮะ พวกนี้จะเข้ารหัสก็จะไม่มีภาพ เราก็ดูเฉพาะสัญญาณ นะฮะ อ่า จะไปดูจาน เค ยู มั่ง ติดจานเล็ก จานเล็ก เค ยู Universal นะฮะ อ่า กดโอเค กดปุ่ม Favorite อ่า เลื่อนลงมา เค ยู ไทยคม หกแปด อ่า ผมก็จะลงค่า โอ ที เอ ไว้ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็กด Info ก็จะง่าย จะง่ายกว่าโปรแกรมที่มาจากโรงงานที่เขาลงมาให้เนาะ ไอ้อย่างนั้นเราเอามาใช้แล้วก็ ยากมาก ไม่มีความถี่ ไม่มีชื่อดาวเทียมที่เราคุ้นเคยกันเลย อ่า มา Extreme เราก็ลงไว้ให้เรียบร้อย อ่า Extreme ทั้ง ซี เค ยู เราลงไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ อ่า ตอนนี้เข้ารหัสเราก็จะดูเฉพาะแถบสีเอาเนาะ นะฮะ Favorite อ่า Extreme อ่า Extreme เค ยู เราก็ลงไว้ให้ นะฮะ อ่า เลือกดาวเทียม อ่า เอ ซี แซด เจ็ด พวก เอ ซี แซด เจ็ด เนี่ย เป็นดาวเทียมของต่างประเทศ ส่วนใหญ่ไม่เข้ารหัสเราก็ จะมีภาพให้เห็น นะฮะ กด info นะฮะ จริงๆเราใช้แค่ขึ้นลง โอเค ซ้ายขวา info นะฮะ เนี่ย เราจะใช้กลุ่มนี้เยอะ ตอนเวลาใช้นะ แต่เวลาเซตจริงๆเนี่ยใช้เกือบทุกปุ่มเลย เวลาที่ผมเซตอะนะฮะ อ่า กดโอเค กด favorite อ่า พวกลาว อ่า ลาวนี่ผมก็ลงไว้ให้ อ่า ลูกค้าลาว ลูกค้าเวียดนาม ลาว Z เค ยู ลาว Z อ่า ผมก็ลงไว้ให้ อ่ากด info ดูได้อืม นะฮะก็มีอันนี้ความแรงคุณภาพนะ เราจะดูตัวล่างเป็นหลักนะฮะ ปรับให้เยอะที่สุด นะฮะ Favorite อ่าเลือกมาเวียดนามอ่าเวียดนามเราก็ลงไว้ให้ นะฮะ Skynet ของพม่าเราก็ลงไว้ให้ นะฮะ เวลาติดก็ช่องไหนที่เป็นเข้ารหัสเราก็ดูแถบสีเอาละกัน นะฮะ Freeview Freeview อ่า Freeview เราก็ลง True เราก็ลงไว้ให้นะฮะ พวก True เราก็ลงไว้ให้เห็นไหมฮะ พอเป็นโปรแกรมของเราก็ดูง่ายไปหมดเลยเนาะ มาจากต่างประเทศกดไปแล้วงงไปหมดเลย นะฮะอ่า นี่ไทยคม C-band นะฮะ อ่าพอพอจะใช้กันเป็นเนาะหลักมันก็ไม่มีอะไร เลือกดาวเทียมกดโอเค กดปุ่ม เอฟ เอ วี นะฮะ เพราะมันไม่มีปุ่ม Z ให้เรา นะฮะ ก็จะโชว์ชื่อดาวให้เราเห็น เอาดาวไหนเราก็เลือกเข้าไปนะฮะ ไทยคม C band ไทยคม หก ไทยคม แปด Extreme มา ส่วนการจะเข้าไปเซตให้ได้แบบนี้ก็ต้อง ฝึกกันเข้าไปนะฮะต้องฝึกหน่อย เพราะว่ามัน มันก็เป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วเราก็ไม่ค่อยคุ้นค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ค่าความถี่ต่างๆ เราต้องเตรียมมาไว้ก่อน เราถึงจะทำได้ นะฮะ เนี่ยพอทำแล้วก็ใช้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ ช่องไหนมีภาพก็มี ช่องไหนเข้ารหัสก็ดูแต่สัญญาณเอา นะฮะ ถ้าสนใจ ก็ติดต่อที่เฟซพัฒนาช่างนนท์นะกันนะครับ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย